สัมผัสความสบายที่แตกต่างในทุกฟังก์ชัน ง่ายๆ แค่เลือกประตูหน้าต่างคุณภาพดี ไม่ว่าบ้านเล็กหรือใหญ่ คุณรู้หรือไม่ บานประตูหน้าต่างคิดเป็นพื้นที่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผนังบ้าน คุณอาจลืมไปว่า บานประตูหน้าต่างเปรียบเสมือนเกราะป้องกันบ้าน มาเปรียบเทียบความอยู่สบายของแต่ละวัสดุสำหรับประตูหน้าต่าง ลดเสียงรบกวนจากภายนอกสู่ภายใน ได้มากถึง สามสิบสอง เดซิเบล ป้องกันการรั่วซึมของน้ำและอากาศ เทียบเท่าพายุไต้ฝุ่น ลดการถ่ายเทความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารได้ดีกว่า มั่นใจในความแข็งแรงและปลอดภัยจากการงัดแงะ ให้คุณอยู่สบายในทุกฟังก์ชัน คุณสมบัติเด่นของ WINDSOR Advanced Vinyl มีสารป้องกันคราบดำจากน้ำท่วม ผ่านการทดสอบแล้วว่า WINDSOR Advanced Vinyl ช่วยป้องกันคราบดำจากน้ำท่วม มีสารช่วยสะท้อนรังสี ยู วี และผสมสีเกรดพิเศษ ทดสอบแล้วว่า สีของวินเซอร์ไม่เหลืองกรอบ ลอกร่อน ไม่ต้องทำสีตลอดอายุการใช้งาน วัสดุที่แตกต่างส่งผลต่อระดับความอยู่สบายของบ้านคุณ นี่คือเหตุผลดีๆ ที่มีในระบบประตูหน้าต่างวินเซอร์ ที่คิดไกลเพื่อการใช้งานในอนาคตที่คุ้มค่า